สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามากินหมูสะเต๊ะนายซ้งที่บรรทัดทองกันนะคะ
Oh my god!
น่าทานมาก มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หมูสะเต๊ะนะคะ
Wow!
มากินประจำเลยอร่อยมาก อันนี้เป็นบะหมี่นะคะ มีลูกชิ้นมีหมู
おいしい。
มีเส้นบะหมี่ อร่อยมากเลยค่ะ
Ta-da!
นี่บะหมี่แบบนี้เลย ลูกชิ้นหนึ่งดึง อร่อยมากเลยค่ะ
Very good.